ทุกคนเพราก็มาสื่อคองเนาะที่จะฝากกับบ้านพอดีว่าน้องรัดผืนซีเมื่อบ้านนะพี่น้องเอ้ยผืนโปสบายเนาะผืนก็นเลยอยากเมื่อบ้านนี่มาจอดพี่เดอร์มาจอดพี่เดอร์พัซีสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ,คะอ่ามาหยังเลล่ละซื้อของกลับบ้านค่ะอ่าผืนเมื่อบ้านเนาะไปพี่น้องเอ้ย พอดีได้ปีหนึ่งกินหอดบานอดรุนทนบาไวบอสบายเนาะสิเมื่อหักซาโตนะพี่หน่องเลยพอดีว่าพอหายเมื่อเนาะนี่ข hey, ้ากันเขาไปเลยไปไปไปดื่มเบิงโทรศัพท์แบบธรรมดาธรรมดายด้มแย่บอ โมมี่ดิดื่มป่ะโทรศัพท์เครื่องนี้กันสามนี้ก็มีเตตูต้ขับขับเบื้องห้าเบื้องตู้ถุอถือก่อนโมมี่นะสองพันสามพันโมมี อันนี้ก็สามพันกว่าสามพันเก่าอันนี้ซองพันกว่าบอมี่ซื้อโทรศัพท์กัไดลยตัมสุดก็มี่แต่ถึกถือน้องก,กำลังจะเข้าไป ส <yang> ื She She said, ่อยังไปสื่อยังเกี่ยวกันยังสิไปบวชสิไปบวชห้องสื่อข้องยังอยู่บ้านห้องโย่แยะสิหิวเมื่อยังแต่ไก่บอกไปเลยอ๋ออะโก้้ยบอกว่าจะสิบวชอยู่ไทยไปบวชอยู่เลาาสื่อข้องสิไปบวช น้องเอ้ยจะสิไปยังกาะสิไปบวชไปถือสิลไปถือสิน,ไป,สนไปบวชส่สิมาหาสือคลองไปบวชส่ย <laughs> างมาโซนขน้นมขัตมระบัดน,นี่โอ้น้องรัดนี่เหตุขัขดคอนโซนเด้สีโลอมไปกินแก่เมื่อยเวลาการหอนหอนโอ้อยากหยกไปเด้ กินข้นมแล้วก็อยากแต่ว่ากินกับบไดเจ็บปากพี่น้องเอ้ยเขากินแล้วก็เจ็บปากจะคือกันพีพีพีโซนนี่พีโซนนี่พี่เด้น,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 นี่นี่ตัวนี้นี่นี่ป่องกันพันผูนี่นี่ตัวน,น,นี้ตัวน,น,น,นี้มันดูแถอันนั้นมันสูตรเกลืออันนี้อื แงพันธุ์แมนแป้งแป้งพันธุ์อืมเอาอันนี้อนหนึ่งเหุ่กระตากับมี่รถกตารวรถเค้นกับมี่บาน <c oughs> พี่น้องเอ้ยเห็ดคือบานนอกขนาดพักกันหิวเอาเบิ่งพูใทางถีรถเค้นกับมี่ปไปไปไปเออพักกันยางห้าวะสิยาสะุมมีลายแลย้ยวยาสะมุม ต,ตัวที่เราเอาหายันเยอะแยะมีทั้งสันชิวมีชั้นแผ่นทีนมีทั้งโดกมีทั้งเขียครบเอาเทปพวกโคโรนหันโบมี่อ้อคนละอันกับอนข้ออะเอาไปยังลายทูใส่จุ๊สซิวจังเดือนเพื่อสีบิดคุยใส่ช่องซ้ำเดือน,นคนใดโอ้อยบอกเป็นท่องสีบุษือใหม่อยู่บ้านท่องกมี่คือกัน มันมันเบิดก็ได้แบบที่เจ้าใส่อนแวงถือตัว่าเสหาบาทแห้งหอมสิบเก้าบาทเดียสิจิจะซื้ออยู่ใส่กซื้อสิบเสาหาครบออกแบบไหนี่นี่เก้าสิบห้าบาทแบบนี้เป็นสองกี่ซองอันนี้ก็ซองเหมือนกันจักรวาลอันนี้ก็สิบสองสองอันนั้นจักรสองสิบสองบอร่อสิบเก้าบาทจักรสอง อันนี้สิบหกสิบหกสองอ๋อตัวนี้ไม่มีน้ำตาลโบวานเราต้องเอาแบบหวาน,วนาเอาสองอันเอาให้แม่อันหนึ่งบบให้แม่จ้อนหนึ่ง อือเอานีย่ยแหละอันนั้นไม่โล่เบิดเลยกาแฟกาแฟบ่ม,มีใครกินดอกรัดเอามาเบิรงแม่นปะสิบเจ็ดบวกซองปะไหน อันนี้ไม่ได้บวกเอาออกมาเอาอันนี้สิบเจ็ดบวกสองร้อยสิบเก้าบาทพูดีหกสิบบาทพอแหละเนาะมาหมาเม,ามื่อนเนี่ยอันนี้รสเอียงอันนี้รสต้มยำกุ้ง ไปพ่อพ่อพ่อแหละกรใจายบางกับบ้านกับตลาดไปจะเด็ดเออเออไปไปจะนอยมันเด้กบ่ทันตลาดจ่จายเงินก่อนเด้อพี่น้องเลยมันโอ้โหแบกเป็นแบกแม่มันบิ้งโอ้ครบ ครบพี่น้องเอ้ยสุดหยอดอยากเมาเมื่อเบิเบดนี้ดิแต่เมาไม่ได้เ่มีเงินเอาซ้ำนี่กับพ่อ,อ,อก,ก่อนอันนี้ซื้อของเบิดเก่าลอยเบิด1 0หนึดด่งพันพอดีพี่น้องเอ้ยครบได้ล่าย,ยาง าร้อยชวเจ็ดไปคุณหิวเอาเดี๋ยวพี่ถืออันนี้ม,ม,มาม่าได้มาม,ม่าหนึ่งลังผากกันออกมากอะไรบ้านนี้ผากกันหิวมานองตองแมงปะาคองข้างไปว่างก่อนกะได้น,นนะบอมมี่ราคาพันกว่าซสือให้เราพังเพงีงแม่นี่ไหนรพี่ควรไปควรไม่ได้อะ ันบโมี่ตีแบบพังเพลงได้อันทีน่พันกว่าบาทอะพังเพลงได้ไหมคะอันไหนแบบปุ่มกดเหรอใช่ฟังวิทยุได้<อ>พเพลงก็ฟังได้<อ>แต่ลูกค้าต้องใส่เมมโมรี่แซมแมมบมร์ี่ใช่ไหมคะอันนี้คือเราต้องซื้อแยกไหมคะอะไรอะเมมถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อะครับอ๋อ ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อซื้อแต่เพลงลูกค้าต้องหาโหลดเองนะค่ะสมันยนี้เขไม่รับไม่รับลงครับไม่รับลงให้แล้วเนาะค่าป,ประมาณสิบหกกิ๊กสิบหกกิ๊กเท่าไหร่อะคะเมนเหรอค่ะสิบหกกิกมันสองร้อยเก้าสิบอ๋อสองร้อยเก้าสิบบาทสิบหกกิกสองร้อยเก้าสิบบาทก็คือ ถ้าถ้าลูกค้าดูสมมตาลูคาดูเครื่องนี้ใช่ไหมก็เศิดเศกอยู่ประมาณหนึ่ง้าร้ออ๋อลดให้แล้วใช่ไหมคะหนึ่งพัห้าร้อยปกหนึ่งพันห้ารก็ตีราคารวมได้แต่ว่าต้องต้องชิ้นะมุมกิ๊ดมี้ป่าค่ะขอโทษนะคะและนโนเกียอันนี้มือหนึ่งเลยเหรอคะมือหนึ่งครับสร้างได้ไหมคะ ฟังได้หมดครับฟังได้หมดมีวิทยุมีเครงอะไรเงี้ยได้หมดเลยใส่แมมบุรีอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ถูกต้องใส่แมมบุรีอันนั้นก็เพราะว่าความจำตัวเครื่องมันไม่ถึง1กิกอยู่แล้วเนี่ยต้องใส่เมมเสริมเข้าไปใส่เมนเพิ่มเทคโนโลยีมันจะดีกว่าเดี๋ยวคอวางของแล้วมาดูนะคะนี่เลยสีไหนดีสีทองสีทองก็สวยนะคะแต่มันไม่ค่อยแจ่ม วีอ่จอใหญ่จริงจริงมันสีไหนก็สวยหมดเลยใช่ค่ะสวยคนละแบบเนาะอ่อนๆและนี่ที่ใส่อะไรอะคะพี่อันไหนจะอันนี้คือใส่ฉายอ๋อเราใส่แบบนี้ใช่ไหมกดดันขึ้นปึ๊บมันก็ใส่ใชยได้ดีเลยทันสมัยลองใช้ดูงั้นอ๋อมีแค่สองสีใช่ไหมคะมีแสองสีอ๋อมีแค่สองสีใช้งานง่ายแต่โนเกียคือมันทนมาก เรื่องความทนของต้องยกให้โนเกียแต่ว่าตัวหนังสือเล็กเล็กแน่นอนครับใช่ค่ะโนเกียแท้นังสือเล็กแน่นอนปรับได้นะครับแต่ว่ามันก็จะใหญ่ไม่มากเนาะอันนี้ก็มีกล้องด้วยใช่ไหมคะเนี่ยมีแน่นอนโอเคเอาอันนี้และค่ะเอาสีทองแล้วกันนะคะทองน้ค่ะเอาแมมสิบสามสองแล้วกันค่ะคได้ค่ะพันหกพอดีเนาะ นี่พี่น้องเคยซื้อโทรศัพท์ทางแบกซื้อโทรศัพท์ถือซื้อไปให้แม่ให้เราใส่ช่วยไหมเอาสีอะไรสีทองหรือสีอะไรซื้อไปให้ใครอ่ะให้คุณแม่ไงตายแล้วไม่ให้คุณแม่หรอกซื้อไปให้เอื้อยไงซื้อไปฝากเอ,อ๋ยไงใครใช้ใครใช้อยู่ที่คนใช้มากกว่าค่ะ <c oughs> ใช่คนแต่อีกคนใช้ก็มีนะใช่ใช่ค่ะใช้รวมๆกันสีไหนเออสีทองสวยกบเกลีอนกบเกลีอนเลยดดค่ะอันนี้มีเคสมันไหมคะหรือไม่มีไม่ไม่น่ามีไม่น่ามีเนาะโอ้โหหน้าจอน่าจะใหญ่เลยนั่นเนี่ย ไม่มีเคสตัวนี้จะไม่มีหูฟังนะอ๋อไม่มีหูฟังใช่ไหมคะมีแต่หัวชาร์จหัวกระสายจะเป็นตัวเดียวกันนะอ๋อค่ะ เมมก็ใส่ไปเลยใช่ไหมค่ะใส่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ใส่ก็ได้ค่ะยังไม่ใส่ก็ได้ค่ะนะเดี๋ยวจะเอาไปโหลดเพลงก่อนค่ะสามสิบสองหรือใส่ใส่ถุงไปพร้อมก,กันเลย นี่นะมันมันจะมีบอกอยู่นะอันไหนซิมหนึ่งซิมสองใสตามรูปเลยนะคะจะเป็นซิมซิมใหญ่ขนาดต่างอ๋อค่ะและอันนี้คือใส่อะไรคะอ๋อใส่มีมใส่ตามรูปได้เลยอ๋อใส่ตามรูปเลยใช่ไหมคะได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะมีละเอียดบอกยิบเลยนะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้เลยต้องขอบคุณคุณพี่ครับโอ้แจ่มเลยครับค่ะ ไฟสายแจมเลยนี่ที่กดไฟสายแจม,แจมนี่เลยค่ะโอ้โหโอ้โหเสียงดังฟังชัดโอ้โหตัวหนังสือใหญ่มากค่ะสุดยอดเลยโหเยี่ยมคุ้มกับราคา ใชได้ค่ะนี่เลยอือือคนเรียบร้อยของฝากจากเมืองไทยฝากไปให้เอือยเนาะที่เวลาทีแพยว่าเมื่อบานนะันทุกคนเพื่อนดูแลดีขนาดเลยเ่ามือเสาบูาเคยลุกหนึ่งเขาบุาเคยเขาขั่วเห็ดกินเห็ดย่างเนาะมีแต่เพื่อนเขาเห็ดหายเบิร์ตไปไป ได้รองเท้าเอลซ่าให้เชเอมไม่มีมีมันก็ใหญ่อะคู่เล็กๆไม่มีมันมีแต่แบบสูงๆน้องเชอคงใส่ไม่ได้ไปครบละบันปรดเด้ไตัตัดสายตา ใส่แวน่นกันแจงคองฮาลาลสิเวลตลาดได้ย่โอเคเด้อพี่น้องเออ,อพี่นี่เพื่ว่ากับอค้จบคลิปเท่านี้เลยเด้อเอาจบคลิปให้แน่หันหนามาแน่ได้ไลายบ่ของอน,นีนะ่เลยอ่าไปเ้อค่ะบายค่ะขอบคุณในไลน์ค่ะ